สวัสดีครับ พี่น้องที่รักและเคารพธรรมิกชนที่รักทั้งหลาย ทุกท่าน วันนี้พ่อนิรุตก็มีความสุขอีกวันหนึ่ง ที่จะมากล่าวพระวจนะจะมาหนุนใจ จะมาให้ข้อคิด ในการดำเนินชีวิต เพื่อเราทั้งหมด จะพบกับความสุขหนึ่ง ความสำเร็จสอง ทุกคนปรารถนาความสุขและความสำเร็จทั้งนั้นนั่นคือจุดหมายปลายทางของมวลมนุษย์ วันนี้ก็อยากจะขอนำเอาข้อคิด จากผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรร่วมนิมิตของเรา ได้มากล่าวนำ6หัวข้อ เมื่อเช้าท่านได้ส่ง เข้าไปอยู่ในไลน์ท่าน คนที่เป็นแฟนไลน์ท่านของร่วมนิมิตคงจะได้อ่านแล้ว แต่ว่า คลิปนี้จะออกอากาศ ใน รายการของพ่อนิรุต จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน ที่ไม่ได้ มีคลิปของอาจารย์ท่านอาจารย์อนุชิต ท่านได้ให้ข้อคิดไว้อยู่ทั้งหมด6ประการโดยมีกล่าวนำว่าวิธีคิดของคนคนนั้น จะส่งผล ให้เขามีความสุข อีกครั้งครับ วิธีคิดของคนคนนั้น จะส่งผล ให้เขามีความสุข หรือวิธีคิดของคนคนนั้นจะส่งผล นะครับให้เขามีความขมขื่น แล้วท่านกล่าวต่อไปในคำนำของท่านว่า จะสนุกกับงานหรือทุกข์กับงาน ก็อยู่ที่วิธีคิด และท่านก็ให้ข้อคิดในการคบคน ท่านบอกว่า คบคนอย่าวางใจ หรือคบอย่างระแคงใจ คบคนเนี่ยอย่าวางใจ หรือ คบอย่างระแคงใจ นั่นต้องมีวุฒิภาวะ วิธีคิด อันนี้เป็นคำนำของท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วท่านได้ให้ข้อคิดไว้6ประการ 1. จงหลุดจากวงจรใจแคบ คิดแคบๆเพราะโลกของเราจะแคบ 2. อย่ามองแค่ผลเสีย จงมองผลดีที่มีในทุกปัญหา 3. มุ่งปรับปรุงตัว และการทำงาน แทนที่จะมุ่งปรักปรำตนเอง และโทษคนอื่น 3. ในโลกนี้มีหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจ แต่การทำใจให้สงบ รักษาใจให้สะอาด ย่อมเป็นแนวทางดีที่สุด 5. อย่าลืมกฎของการหว่าน มนุษย์ทุกคนหว่านสิ่งใด ก็เกี่ยวเก็บสิ่งนั้น เราก็อย่าไปเดือดร้อนในสิ่งที่ใครหว่านอะไร อันนี้กฎของการหว่านเป็นอย่างนั้น 6. จงเป็นคนมีเมตตา เดินด้วยความรัก ให้อภัยแก่ทุกคน แล้วเราจะมีความสุขที่สุดในโลก แล้วท่านก็เขียนเป็นบทสรุปว่าจงรักษาใจไว้ให้ดี มีเมตตา แล้วให้ออกไปสามคำท่านย้ำตอนสุดท้าย จงรักษาใจให้ดี มีเมตตา และให้อภัย นี่เป็นข้อคิดจากท่านอาจารย์อนุชิตนันทขว้าง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในคริสตจักรร่วมนิมิตของเรา และขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ ที่อนุญาตให้นำข้อคิดของท่านออกรายการ เพราะท่านได้เข้าส่งเข้ามาในไลน์ของร่วมนิมิตเราอยู่แล้ว ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ให้เดินดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยความสุข ด้วยคุณค่า และเป็นกำลังใจกับชาวร่วมนิมิตและคนทั่วไปตลอดไปครับ วิธีคิดของคนนี่มีความสำคัญ แล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือเก่าแก่ซื้อไว้หลายเป็น10 ปีนะครับ อันนั้นเขียนโดยคุณกอบการสุริยสัตย์วัฒนวรางกูล ซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการของธนาคารกสิกรไทย ท่านเขียนข้อคิดจากอิฐหนึ่งก้อน แต่ท่านหมายถึงขยายไปกำแพงเมืองจีนประกอบไปด้วยอิฐ มันเริ่มจากหนึ่งก้อนสองก้อน ไปเรื่อยๆ จนเป็นแสนเป็นล้านก้อน และยังอยู่คงทนทุกวันนี้ แล้วพอพูดถึงอิฐก็มาคิดถึงอิฐเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มาจากดินครับ ดินที่พอถูกน้ำก็เหลวนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่กลางถนน อยู่ในป่าในสวนนานไปก็ผุก่อน คนไปเหยียบก็จะผุพัง แต่ถ้าอิฐนั้นนะถ้ามาเรียงกันก็เป็นตึกเป็นบ้านที่สง่างาม เป็นกำแพงที่เป็นประโยชน์พอรุตถึงพูดเป็นคำที่ให้ข้อคิดว่าตึกประกอบไปด้วยอิฐ แต่กองอิฐไม่ใช่ตึก ชาติประกอบไปด้วยคน แต่กองคนไม่ใช่ชาติ คริสตจักรประกอบไปด้วยคน แต่กองคนไม่ใช่คริสตจักร ฉันหมายความว่าคนจะต้อง เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน เรียนรู้ที่จะทำประโยชน์ให้กันและกัน เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกัน เรียนรู้ที่จะให้อภัยกันและกัน เรียนรู้ที่ร่วมกันทำวางชีวิตลง นะครับให้เหมาะสมกับ ชีวิตความคิดของเรา อย่าอยู่เปล่าเปล่า อย่าอยู่อย่างไร้ค่า เหมือนผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ Ruamnimit เราตอนนี้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วคือคุณหมอจสนัน พูดกับพ่ออิรุตว่า ผมไม่อยากจะเป็นเครื่องจักรที่เดินได้ หรือผมไม่อยากจะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ เป็นข้อคิดที่ดีมาก ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ รายการนี้ ให้กำลังใจ ปลุกใจ เติมเต็มชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้ก้าวหน้าเกิดผลพบความสุขและพบความเจริญ ในหนังสือเล่มนี้พ่อได้นำเอามาทั้งหมดครั้งที่แล้วเนี่ย9ประการด้วยกัน ทวนเร็วเลยนะครับไม่อธิบาย 1. หยดน้ำตาคือฐานชีวิต 2. ซื่อสัตย์อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ทันคน 3. ถ้าเลือกได้ก็ต้องพยายามอยู่ กับสิ่งนั้นให้ดีที่สุด 4. เคารพตนก่อน แล้วคนอื่นจะเคารพเรา 5. ผิดพลาดในบางครั้งไม่ได้แปลว่าเราต้องผิดไปตลอดชีวิต 6. โลกความเป็นจริงไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ 7. อุปสรรค จะทำให้เราเก่งและแกร่ง 8. เมื่อเราเลือกเดินให้เดินบนทางที่ตนเองศรัทธา แล้ว 9 ที่ครั้งที่แล้วได้กล่าวไว้ ได้อ่าน ได้ทำในสิ่งที่รัก อาจรู้สึกได้ถึงอิสรภาพ แต่ได้รักในสิ่งที่ทำ จะสัมผัสผลถึงความสุขนะครับ ต่อครับ 10 ทุกอย่างสำเร็จได้เมื่อทุ่มเทหยาดเหงื่อ แรงกายลงไป พ่อรุตและท่านทั้งหลายต้องเห็นด้วยเลย นะครับทุกอย่างสำเร็จได้เมื่อทุ่มเทหยาด เหงื่อแรงกายลงไป ทำแล้วทำเล่า ต่อเนื่องตลอด ผิดแล้วแก้ไขแล้วแก้ไขเล่า แม้ไม่ผิดแต่ดีแล้วปรับปรุงแล้วปรับปรุงเล่าให้ดีให้งาน สิ่งที่ทำชีวิตที่ทำนั้นเจริญก้าวหน้าตลอดไป 11 ครับ อยากให้ประเทศเติบโต ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน พอรุษได้อ่านหนังสือบางเล่ม และได้พบกับคนญี่ปุ่น เขาจะมีข้อคิด ว่าใครก็ตามทำอะไรแล้วเจริญเติบโตเขาจะดีใจด้วย แล้วเขาก็จะไม่ทำแข่ง ไม่แย่ง แต่จะสนับสนุน แล้วเขาจะคิดถึงงานอะไรที่ใครยังไม่ทำ เขาจะได้ทำเพื่อเกิดประโยชน์กับบ้านเขาตำบลเขาอำเภอเขาประเทศชาติของเขานั่นเป็นแนวคิดของประโยคที่ว่าอยากให้ประเทศเติบโตต้องเปิดโอกาสนี้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน 12 ครับชีวิตคือการสร้างสมดุลระหว่างความพอเพียงกับความพอดี หลายครั้ง สิ่งที่เราทำนั้นถ้ามันไม่พอดี มันไม่พอเพียง มันก็เกิดความทุกข์ ไม่พอดีและไม่พอเพียงมันก็เกิดปัญหา ไม่พอดีและไม่พอเพียงมันก็เกิดความขัดแย้ง ต้องย้ำ พอดีและพอเพียงอย่างพ่อรุตเคยยกตัวอย่าง5 ม มดเป็นตัวเล็ก2แมว3หมา4ม้า5มังกร ทั้งหมดมีประโยชน์ มีคุณค่า แต่มดเขาจะทานอะไรก็เล็กไม่มากเพราะว่าเขาเป็นมด รังก็ ไม่ต้องมาก แต่มังกรเนี่ยบ้านต้องใหญ่ อาหารต้องเยอะแต่ประโยชน์ก็สูงความรับผิดชอบก็มากฉะนั้นคำว่าพอเพียงและพอดีจึงเป็นกุญแจดอกสำคัญ ของความสุข จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญของความสำเร็จ 13 ครับ ผู้นำที่ดีต้องเป็นทีมเดียวกันกับลูกน้องดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่พัฒนาเรา ไม่เจริญเราแค่แบบลูกน้องไม่ใช่แต่เป็นทีมเดียวกัน ก็เหมือนกับร่างกายของเรา จำเป็นจะต้องมีอวัยวะทั้งหมด32ประการแต่ละประการอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ต้องพัฒนาให้ตรงนั้น ทำงานกับส่วนอื่นๆแบบหูมีหน้าที่ฟัง ตามีหน้าที่ดู จมูกมีหน้าที่หายใจ ปากมีหน้าที่รับทานแล้วพูด แขนก็ทำหน้าที่ของแขนและในแขนนั้นก็มีมือและในมือนั้นก็จะมีนิ้วมีเล็บ ทุกอย่างจะต้องพึ่งพาอาศัยกันและสัมพันธ์กัน ขอพระเจ้าประทานพรให้กับท่านทั้งหลายเนื่องในโอกาส ที่พ่อรุธได้มาออกอากาศออกคลิปในวันนี้ให้ทั้งหลายมีเรี่ยวแรงมีกำลังใจเดินไปสู่หลักชัยคือความสุข ความสำเร็จและความเจริญขอพระเจ้าประทานพร ให้กับทุกๆท่านด้วยเถิด อาเมน